นี้เราจะทำช็อกโกแลตกินกันแล้ว เย้ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา Come on
เตอร์มานอน
Come on ไหนบอกว่าจะทำช็อกโกแลต เร็วๆลุก
เตอร์พร้อมเปล่าวิกเตอร์ไม่พร้อม
พร้อม
วิกเตอร์ไม่พร้อมวิกเตอร์จะนอนตรงนี
เตอร์พร้อมมากๆเลย
้
พร้อมแล้วครับ วันนี้นะคะเราจะทำ chocolate bark
วิกเตอร์มันอาหารวิกเตอร์ดีกว่า
เอ๊วิกเตอร์ อุ้ยเหยียบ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  ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำช็อกโกแลตกันนะครับ โดยที่เราก็ ไม่มีสูตรหรอกเนาะ
มีสูตรเดา
เดาเอานะคะ แล้วก็ไม่อ่านสูตร เราใช้
ความรู้สึกทุกอย่างมันต้องมาจาก
<laughs> ใช้ feeling
feeling yes
<laughs> โอเค ลอง
นี่โกโก้นี่โก dark chocolate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี่มันจะออกอย่างนี้
อุ้ยเขาแอบกินไปประมาณโลหนึ่งแล้ว
เม็ดเม็ด นี่เป็นเม็ดเม็ด
อร่อยมาก หมากินได้ไหม
ไม่ได้ช็อกโกแลต
หมากินช็อกโกแลตไม่ได้ อืม อร่อย อร่อย เขาบอกว่ากินช็อกโกแลตแล้วเอ่อมันจะแบบว่าสุขภาพจิตดีใช่ไหม จะผ่อนคลาย จะทำให้อารมณ์ดี อารมณ์ดียัง หัวเราะสิ
เอากัญชามาดูดิในหัวเราะ
ไม่ใช่ละ
อันนี้แบบมันจะมีหินแบบ
มีอะไรนะ
เปรี้ยวๆนิดนึง
หิน
หิน
หินคืออะไร
แบบความรู้สึกเปรี้ยวๆนิดนึง
อืม
เพราะว่า
นี่ค่ะ
มันคือ dark chocolate
อืม
เราก็ไม่รู้ อยากได้เยอะก็ใส่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง มีความสุขมาก
ตรงนี้นี่
นี่คืออะไรคะ เฮเซลนัท
อือฮึ นี่คือเฮเซลนัทของเราว้าวเราอบไปแล้วเนี่ย สีเหลืองเหลืองทอง
นี่เรากำลังจะเอาเข้าไมโครเวฟแล้วนะคะ เป็นแบบคนอังกฤษ
อ่ะวิกเตอร์ไม่สนใจ
หมาเบื่อ
วิกเตอร์ไปแอบแอบมุมดีกว่า
หมาเบื่อ มา อุ้ยได้แล้ว
เอามาดูกันนี้เป็นไง
มันยังไม่ละลายเลยที่รัก
เอามาดูดิ ไปอีกหนึ่งนาทีจัดไป
หนึ่งนาทีเลยนะ นี่คือเข้า เอ่อไมโครเวฟประมาณสามนาที
เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มคนมันก่อนเดี๋ยวเราเอาเข้าใหม่
อันนี้ คน มันเริ่มละลายแล้ว อุ้ย
ลาวาลาวา
โอ้ย ไม่รู้ว่าวิธีการถูกป่ะนะ แต่ว่ามันก็ได้แล้วเนาะ ง่ายง่าย
เราต้องกลางอ่ะมันนั่น
ไม่ได้อยู่ ข้างล่างคือมันละลายหมดแล้ว
เรามันบอกว่าให้เราคนจนมันเป็นเงาเงา
ฮะ
จนมันเป็นจนจน
เงา
ข้างบนมันเงาเงาก็อย่างเงี้ยอันนี้ก็เริ่มเริ่มจะเงา
เออ เงาแค่ไหน
ไม่รู้ เดี๋ยวก็รู้
เงาแบบเห็นหน้าเราเลยไหม
อือฮึเงาแบบกระจกอะไปไปเล่นข้างนอกไป
<laughs> อันนี้มันก็เริ่มเงาแล้วนะ
อืมถ้ามันเงาเขาบอกว่ามันนั่นแหละมันคือ temper
อืม แต่ไม่ต้องใช้ไอ้ที่คนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ตีไข่เหรอ ที่มันเป็น
เขาบอกไม่ต้องเขาบอกว่ามันจะฟองอากาศมันจะเยอะไป
อืม
ถ้ารู้สึกโอเคแล้วก็ใส่ถั่วไหม
อือฮึ เพราะว่ามันก็เริ่มเงาแล้วแหละ
ขอดูหน่อยที่ใครหน่อย เอาละ ให้ก็ยังไม่เห็น เราต้องเทพิมโม ตะคริวกินมือ
อืม อืม
เธอชอบบางๆใช่ไหม
ไม่เป็นไรเฮียก็ลองแบบว่า
เอ้ยยังอุ่นอยู่เลยนะหรือได้อยู่
ได้
ไม่ร้อนแค่
แช่ตู้เย็นนะ
ว้าว
ค่ะพ่อ
อืมยอดเลย
เอ๊ะอันนี้ฝีมือหนูอันนี้หนูทำค่ะ
อืม
ถ้าดีถ้าดีใช่
ของดีฝีมือหนูใช่
อันนี้เอิร์ธทำค่ะเอิร์ธทำหนาเชีย